ก็แกก็เงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วแกก็เลยพูดขึ้นมาอ๋อมากับยายใช่ไหม
ครับ เออ
เฮ้ย
อันนี้คือผมเปิดลำโพงนะ
อุ้ยดูคุณ
เออแต่ว่าคือเรายังไม่ได้พูดใช่ไหมล่ะนี่ก็
อันนี้ อุ้ย
เราไม่ได้พูด
เลยเปิด ลำโพงว่ามากับยายใช่ไหมแล้วก็มองหน้ากัน
เออ
หนูก็มองหน้ากันมากับยายใช่ไหมเด็ก
ยายคนนี้ผมขาวทั้งหัวใช่ไหม
อ๋อ
คือขาวอีหลีก็ขาวทั้งหัว
พูดอย่างนั้นเลย
นั่นแหละ
คุณในคุณแอนคุณแอนก็ขนลุก
ครับแล้วทีนี้คือมันตรง แมนบอล่ะ
ตรงที่บอยเห็นเลย
แมนครับก็คือยายคนนี้ก็ผมขาวทั้งหัวจริงๆหลวงลุงก็เลยบอกว่าเทวดาพายายคนนี้มา
พี่บอยเห็นไหมล่ะ พูดออกมาเอง
แมนครับเขาไปบนบานศาลกล่าวเขาไปขออยู่แล้วว่าให้มีคนมาอุปการะหลานเขา
อ้า
อืม
แล้วที่นี่เทวดาก็เลยพาเพิ่นมา
ว
อืม
เอ้า
ครับ
เอาง่ายๆคือหลวงลุงก็บอกว่าเขามีบุญต่อเราทั้งสองคนนั่นแหละลูกเลี้ยงไว้โลดมันสิค้ำสิคูณ
ครับ
อืม
คือในใจหนูอ่ะหนูคิดว่าถ้าเกิดหลวงลุงบอกว่า คือหนูรู้สึกแปลกไหมแปลกที่แบบอยู่ดีๆเขาจะเอาเด็กมาให้เลี้ยงได้ยังไงมันเป็นอะไรที่มันไม่คาดคิดอยู่แล้วในชีวิตของเราทั้งสองคนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่เราเคยคิดไว้สักอย่าง
เนาะ อ่า
เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันแปลกเหมือนกัน คือนะตอนนั้นหนูคิดเลยว่า ใครจะไปส่งไปโรงเรียนวะ
เอาเด็กๆคิด
ไปไกลแล้วพวกเนี่ย
หนูไปไกลคือนะตอนนั้นในระหว่างที่ฟังหลวงลุงพูดอ่ะในระหว่างที่ฟังหลวงลุงพูดอ่ะคือหนูคิดไปแล้วว่าใครจะไปส่งไปโรงเรียนวะใครจะเป็นคนเลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดจะเอามาคือหนูไม่รู้แหละว่ายังไม่ได้คิดว่าจะเอามายังไงแต่คือคิดถึงอนาคตเขาไปแล้วแล้วเราก็เลยมาคุยกันว่า
ก็ไป อรดีไปไกลกว่า เออ ค่ะ
เฮ้ยเราไหวไหมล่ะตัวเองแบบน้อง
อืม
อืม
ถ้าน้องจะมา
เริ่มเริ่มที่จะมีตั้งคำถามให้กันและกันละ
เพราะว่า เพราะอืมอืม
ใช่ทีนี้เราก็เลยเอ้ยเราไหวดิเพราะว่าเราแค่เนี้ยเราสบายอยู่แล้วเพราะว่า อย่างเราให้งานให้เงินกับน้องๆ
ครับ ก็ทำเป็นปกติอยู่แล้ว
ให้กับลูกน้องใช่ก็เหมือนปกติเราก็เลี้ยงทุกคนมา200-300คนทำไมเราจะเลี้ยงไม่ได้
อ่าอ้าวนะ
อย่างพี่บอยเนี่ยเลี้ยงลูกของพี่สาวเนี่ยก็คือทุกคนก็อุปการะทุกคนใครอยากเรียนก็เรียนก็ส่งเรียน
ครับ เดี๋ยวนะ จริงๆพี่บอยเขาก็มีลูกบุญธรรมเยอะอยู่เหมือนกันที่ได้ดูแลอยู่
ครับ
มี
ไม่เฉพาะ
ทั้งเป็นพระ
เยอะ
ว่าลูกวงหรือว่าน้อง
ทั้งเป็นพระเป็นเณรส่วนมากก็จะเป็นพระ
เออ
ๆคนลุก
เป็นเณรที่บอยส่งเรียนต่ออย่างเงี้ยครับก็คือให้บวชเรียนเพื่อที่จะค่าใช้จ่ายมันไม่สูง
ครับ อื
บอยก็จะถวายเป็นค่าเทอมค่าอุปกรณ์การเรียนอยู่แล้ว
ม มันก็เป็นความปกติของคนแต่ทีเนี้ยพี่บอยเขาทำอย่างเงี้ยมาเสมอตั้งแต่
ครับ
ทำมาตลอดแต่เราไม่เคยได้ไปพูดให้คนอื่นฟังว่าเราอุปการะใคร
เขามี ใช่ ใช่ไหม
คนหนึ่งชื่อพลอยคนหนึ่งชื่อเพชรคนพี่ชื่อพลอยคนน้องชื่อเพชรเหมือนท่านรู้ว่าเราเริ่มมีใจแล้วอ่ะท่านโทรมา
ครับ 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 อ่า
ก็ตัดสายไปละคราวนี้
ตาสาม
อืม
ครับ
อันนี้คิดไปหอดสิไปไผสิไปส่งโรงเรียนแล้วเนี่ยค่ะ
แล้วทีนี้เราก็นอนเราก็นอนครับ
หัก ค่ะ เริ่มละ
แล้ววันต่อมาผ่านไป2 วันก็เลย
อืม
พอดีผมจะต้องได้บินไปทำงานที่กรุงเทพก็เลยให้น้องมาเจอที่สนามบิน
ใช่ ค่ะ
อืม
ครับเจอที่สนามบินโดยให้มาเจอแอนเพราะแอนยังไม่เจอตัวจริงเจอแต่ในคลิปแล้วทีนี้ก็เลยมาเจอแอนแค่เสี้ยวนาที
ค่ะ
แค่เสี้ยวนาทีแค่นั้น
แป๊บเดียวเพราะคุณแอนก็ต้องไปบินไปต่อเนาะ
ใช่ครับ แล้วเวลาผ่านไปผ่านไปเราก็ทำงานเรื่อยๆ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 ทุกวัน เราก็ยังคิดอยู่ว่าจะ
พี่แอนเจอครั้งแรกที่สนามบิน
ยังไง ที่สนามบิน
ตอนนั้นแอนรู้สึกไงคะ แอนเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ได้อุ้มด้วย
อืมคือ
สภาพเขาเป็นยังไงบ้างพี่บอกลืมถามแอนลืมถามว่าเห็นน้องเรา
อืม ครับ
เอาจริงๆ
กับความเป็นอยู่ขันได้เว้าน่ะคือแบบ
คือถ้าเรามองก็คือก็มอมแมมแหละ
อื
มอมแมมแล้วก็คือเรารู้สึกว่าผิวพรรณเขาดีนะผิวพรรณเขาดีแล้วก็ดูตาดูอะไรอย่างเงี้ยดูลักษณะท่าทางของเขาคือเขาไร้เดียงสาเขาดูแบบน่าสงสารเขาดูเป็นคนที่
ม เออ อืมอื ม
ที่น่าจะดีกว่านี้เออเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ
มัน แต่ว่าหลวงลุงบอกอย่างหนึ่งคือจะมีคนหนึ่งที่หน้าเหมือนแอนนะ
เอ้าจริงไหม
ใช่ตอนที่
อันนี้ก็พี่บอกก็ยังไม่ได้เห็นหน้าจริงๆนะเพราะนอนหลับนอนหลับอยู่
หลวงลุงพูดคือยัง ไม่เห็นยังไม่เห็น แล้วทีนี้คือแบบมีคนหนึ่งที่หน้าเหมือนแอนจริงเหรอเราก็เลยไปไล่ดูรูปเราของเราตั้งแต่แบบตอนเด็กๆดูอะไรเงี้ยก็เหมือนจริงมีคนหนึ่งเหมือนจริง
ค่ะ ซึ่ง ตอนนั้นพี่บอยได้ส่งรูปนั้นให้หลวงลุงหรือยัง
ยังไม่ได้ส่ง
ยังตอนนี้หลวงลุงก็ยังไม่รู้
ลุงลุงไม่มีเฟซไม่มีไลน์
ท่านยังไม่ได้ดูเราใช่ไหมคะ
ยังไม่ค่ะไม่
ลุงครับลุงลุงไม่มีเฟซไม่มีไลน์ครับมีแต่โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ปกติ
ทุกคน ทุกคนขนลุกไปพร้อมกันทั้ง
ครับแม่แตนกับแม่แตนถามความคิดเห็นว่ามันจะเป็นไปได้ไหมอะไรประมาณนี้แม่คิดยังไงคือทุกคนก็
อืม
เราว่าไงว่าตามแต่แม่ก็มีคำถามแหละว่าละว่าด้วยความเป็นห่วงของความเป็นแม่เออผมก็ถอยนะผมเป็นคนเริ่มแต่ผมก็ถอยแต่แอนรักแล้ว
ค่ะ คุณเริ่มแทนทีเพนนีบอกว่าบอดอกอย่างแต่อันนี้เริ่มที่จะเดินหน้า
ใช่ครับ
ใช่
พี่แอนกลายเป็นคนเดินหน้า
ใช่ครับ
หนูไม่รู้อ่ะหนูบอกไม่ถูกสำหรับความรู้สึกหนู
อืม
มันไม่ได้มี มันไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมาขัดแย้งแต่หนูแค่รู้สึกว่าหนูต้องทำ
อืม อืม
ต้องทำต่อไป คือตั้งแต่วันนั้นมาหนูก็เริ่มที่จะเข้าไปดูว่าการเลี้ยงเด็กในวัยเนี้ยมันคือยังไง ศึกษาหาข้อมูลเสื้อผงเสื้อผ้าวิธีการหนูเริ่มที่จะคิดวางแผนแล้วว่าห้องข้างล่างเนี่ยคือจะโยกย้ายยังไง
เออ คุณไปหอดหันแล้วเด้
ใช่คือหนูอ่ะหนูไม่ได้แล้วหนูก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยหนูก็แบบหนูก็ทำของหนูไปแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาหรือเปล่าจะได้เอาน้องมาหรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อตอนนั้นก็ยังไม่เรายัง
ใช่ ก็
พี่บอย
ล่าสุดก่อนที่จะไปรับน้องเนี่ยผมก็ยังคุยกับแอนอยู่แอนเราทบทวนกันใหม่ไหม พี่หนูตั้งใจมากแล้ว
อืม
หนูบ่อยากเสียความตั้งใจไหม
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ เราไม่มีใครรู้อนาคตใครหรอกแม้กระทั่งเราหรืออนาคตของทุกคนไม่มีใครรู้มันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่หนูเชื่อว่าถ้าเราทำดีมันก็คงดีเอาโอเคถ้างั้นเรารับมาเราจะไม่เสียใจกับเรื่องนี้นะแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่คาดหวังกับลูกคือเราจะไม่ไปทุกข์ใจสำหรับ กำลังที่เขาสิ support คนที่เราจะเลี้ยงมนุษย์คนหนึ่งอ่ะเรามีพอแหละเราถึงจะคิดที่จะกล้าเอาคนเข้ามาในชีวิต
เออ ค่ะ เออ
อืม
และเราอ่ะเจอคนมาเยอะถ้าถามว่าบ่ย่านเสียใจบ่ ผมเสียใจมาเยอะมากกับคน
แมน
กับหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตวันนี้การที่เราจะเอาใครเข้ามาสักคนในชีวิตเราก็ต้องคิดมากพอสมควรแหละ
ถูก
ค่ะ
ครับ